เลยนะครับแล้วนี้ก็ Rozae Gamer TV แล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับผมใส่หูฟังอยู่นะครับ โอเควันนี้ก็จะมาคลิป ฉลอง30 sub กันนะครับ จะมาทำ ที่บินกัน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 0.13 แล้วนะครับ พื้นที่พอเปล่าวะ สวยแหละ ย้าย เดี๋ยว ตัดมา แป๊บหนึ่งครับ โอเคต่อกันเลย มา redstone นี่ด้วยมาTNT ก็ ไอ้ button ปุ่มกด โอเคครบแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ก็โอเค มันเกินนี่หว่า โอเครอมาตั้งนานนะครับว่าจะครบนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปนานชิบหายเลยนะครับ ด้วยว่าเน็ตเน่านะครับ มาตัดตอนที่ทำเสร็จแล้วกันมา โอเคทำใกล้เสร็จแล้วครับ มาต่อไปก็ ฟองน้ำกับ TNT ถ้าเกิดมีวงจร redstone แบบครบผมทำแบบเครื่องใหญ่เลย แต่นี้มันยังไม่ครบครับ มาเตรียมตัวแล้วครับพร้อมแล้วเอาแป๊บ มา เตรียมตัวเอ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยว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 หันหน้าไปที่ปุ่มกด ปรับมุมมอง กด เอาแล้ว I can fly ตุ้ม What the โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย